จะมา challenge ตัวเองค่ะ ดื่มน้ำให้ได้วันละ สอง ลิตรในระยะเวลา เจ็ด วันค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่ายากมาก
วันนี้ถือว่ากินหมดไวเพราะว่าอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยทุกคนแล้วก็รู้สึกว่ากลืนง่ายมากแล้วรสชาติคือดีด้วยอะรู้สึกว่ากินได้ทีละแบบเยอะๆเลยนะ
มันต่างจากน้ำแร่อื่นๆ มันกินง่ายกว่ามากอะทุกคนเลยเขาว่าค่ะมาจากน้ำพุเย็นตามธรรมชาตินะคะ ที่มาจากน้ำฝนนั่นเอง โดยน้ำฝนนะคะก็จะไหลผ่านการกรองของชั้นหินลึกจำนวนหลายชั้นบนเทือกเขาสูงกว่า สองพันเจ็ดร้อย ฟุตเลยนะคะ สะสมแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์มากมายกับร่างกายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ มาแปลกนิดนึงเนื่องจากว่าขวัญจะมาพูดในเรื่องของการดื่มน้ำค่ะทุกคนคือขวัญอะเป็นคนดื่มน้ำน้อยมาก น้อยมากถึงขนาดที่ว่าเวลาไปทริปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอ mention ชื่อวาเลนไทน์นิดนึงนะคะ คือวาเลนไทน์ยังตกใจว่าแบบเฮ้ยขวัญกินน้ำน้อยมากค่ะแบบแบบไปทริปด้วยกันใช่ปะคือในห้องโรงแรมมันก็จะมีน้ำตั้งๆไว้ให้คือขวัญอะแทบจะไม่แตะน้ำเปล่าเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบติดโค้กมากติดน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่กินน้ำเปล่าเลย ก็คือจะเป็นคนแบบกินน้ำน้อยสุดๆ วันหนึ่งน่าจะไม่ถึงหนึ่งลิตรเลยทุกคนคือแบบแย่มาก แล้วปากขวัญนะก็จะชอบแห้งนะคะ นอกจากปากแห้งนะคะ คือตัวขวัญก็จะแห้งด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรสุขภาพอะในเรื่องของการแบบขับถ่ายปัสสาวะอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยดีนะคะ และยิ่งช่วงนี้คืออากาศก็ไม่ค่อยดีด้วยมลพงมลพิษต่างๆมลภาวะอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างส่งผลกับพวกผิวนะคะ วันนี้นะคะขวัญก็เลยจะมา challenge ตัวเองค่ะ ซึ่งเป็น challenge ที่บอกเลยว่าทำยากมากสำหรับขวัญนะนั่นก็คือการดื่มน้ำให้ได้วันละ สอง ลิตรในระยะเวลา เจ็ด วันค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่ายากมาก แล้วขวัญก็จะไม่กินโค้กไม่กินน้ำหวานด้วยนะคะก็คือจะกินแต่น้ำเปล่านั่นเองนะคะ คือขวัญอะรู้สึกว่าไม่ใช่ทุกคนอะที่บ้านจะมีเครื่องกรองน้ำนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะคะ น้ำดื่มนะคะที่เป็นน้ำแร่จากธรรมชาตินะคะ ที่ขวัญนะเลือกมาในการแบบ challenge ตัวเองครั้งนี้นะคะ ซึ่งขวัญนะคะเลือกนี่เลยค่ะน้ำแร่นะคะจากแบรนด์ออร่านะคะ แบบเห็นแบบเย็นๆจะสดชื่นน่ากินมากนะคะ คือเขาว่าเป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ ที่มีคุณประโยชน์ดีๆให้กับร่างกายเยอะมาก เขามีแร่ธาตุดีๆแบบเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะนะคะเขามีซิลิก้านะคะที่จะช่วยไปกำจัดโลหะหนักในร่างกายนะคะ ซึ่งก็เหมาะมากๆเลยกับไลฟ์สไตล์ชีวิตของเรานะคะ ที่เจอแบบฝุ่นควันมลภาวะกินอาหารก็แบบไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดื่มน้ำแร่ออร่ากันนะคะ ในระยะเวลา เจ็ด วันนะทุกคน โดยที่น้ำแร่ออร่านะคะมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยของเรานี่เองค่ะทุกคน โดยเขานะคะมาจากน้ำพุเย็นตามธรรมชาตินะคะ ที่มาจากน้ำฝนนั่นเอง โดยน้ำฝนนะคะก็จะไหลผ่านการกรองของชั้นหินลึกจำนวนหลายชั้นบนเทือกเขาสูงกว่า ส สองพันเจ็ดร้อย ฟุตเลยนะคะ สะสมแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์มากมายกับร่างกายนะคะ ร่างกายเนี่ยดูดซึมไปใช้งานได้ดีกว่าแร่ธาตุในอาหารนะคะ บรรจุณแหล่งกำเนิดที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทยของเรานี่เองนะคะ และยังมีค่าความเป็นด่างนะคะอยู่ที่ พี เอช นะคะ เจ็ดจุดหก นะคะ ซึ่งไปลดความเป็นกรดในร่างกายของเราได้ดีมากๆด้วยค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะกังวลว่าแบบเฮ้ยดื่มแล้วว่าจะมีอะไรตกค้างในร่างกายหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือจะได้แร่ธาตุดีๆกลับเข้าสู่ร่างกายของเราและเพื่อสุขภาพของเรานั่นเอง ก็เดี๋ยวไปดู challenge กันเลยนะคะว่าขวัญจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นวันแรกของการ challenge นะคะในการดื่มน้ำ AURA นะคะ น้ำแร่จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลยขวัญก็ตอนเช้าเนี่ยเริ่มไปแล้วก็คือกินไปได้ประมาณเกินครึ่งขวดนะคะ วันหนึ่งขวัญจะกินให้ได้สี่ขวดค่ะ ก็เท่ากับสองลิตรพอดี ซึ่งจะกินอย่างเงี้ยเจ็ดวันโดยไม่กินน้ำหวานอื่นเลย ไม่กินน้ำอื่นเลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าขวัญจะทำได้ไหมนะคะ ขอ finish ขวดแรกก่อน น้ำของเขาอะรสชาติดีนะทุกคน คือไม่ค่อยมีรสชาติแล้วก็ไม่มีกลิ่นกลืนง่ายด้วยนะคะ ขวดที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะพกไปดื่มข้างนอกด้วยจ้า ขวดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งมั้งนะคะ ก็น่าจะหมดคืนนี้พอดีจะบอกว่าตั้งแต่กินมารู้สึกว่ากลืนง่ายมาก แล้วเวลาที่เรากินอึกใหญ่ๆรู้สึกว่าแบบมันไม่ฝืดคออ่ะ เออเพิ่งรู้เลยว่าแบบ AURA กินดีมาก กลืนง่ายมาก รสชาติดีด้วยนะคะ นี่คือขวดสุดท้ายของวันที่สองแล้วนะคะ Good morning วันนี้วันที่สามนะคะ วันนี้วันที่สามเนาะ จะบอกว่าขวดเนี้ยคือขวดที่สาม ซึ่งตอนนี้ก็คือตีหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวขวัญจะต้องกินอีกขวดหนึ่งภายในก่อนนอนแล้วแหละ เดี๋ยวนั่งเล่นเกมแล้วก็กินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือขวดที่สาม เพิ่งหมดตอนตีหนึ่ง Good morning นะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่นะคะ ได้โปรดทุกคนอย่าบูลลี่เสื้อนอนเดิมของขวัญนะคะ ตื่นมาสตาร์ทด้วยน้ำขวดแรกของวันที่สี่นะคะ วันนี้พกน้ำดื่มมาเองนะคะ
นี่ ก็วันนี้นะครับ เราก็ สี่กระป๋องละนะฮะ
ชนชนชน
ครับ ทำ challenge อยู่นะฮะวันละสี่กระป๋อง
นี่คือขวดที่สามของวันนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ก็กี่โมงแล้วอะ ห้าทุ่มค่ะ ห้าทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเราเหลืออีกขวดหนึ่งก็จะได้แหละ ได้ วันสุดท้ายของวันที่สี่นะคะ พรุ่งนี้เริ่มต้นวันที่ห้าการสัญญาว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดนอนแล้วนะคะ Good morning ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้ว ในการดื่มน้ำออร่าอย่างเดียวโดยที่ไม่แตะน้ำอัดลมเลย ปกติขวัญติดน้ำอัดลมมาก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 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้า ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเก่งที่ทำได้ ปกติทำไม่ได้เลยนะคะ คือติดน้ำอัดลมมากจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าออร่ามันยิ่งทำให้การกินน้ำของขวัญอะกินง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันกลืนง่ายจริงๆ กินง่ายจริงๆนะคะ แล้วรสชาติคือดีด้วยอะรู้สึกว่ากินได้ทีละแบบเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกัน วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ นี่คือขวดที่สามของวันที่ห้าแล้วนะทุกคน วันนี้ไม่ค่อยได้ดื่มเลย มาหนักตอนช่วงค่ำๆอีกแหละ เดี๋ยวจะทยอยกินให้หมดก่อนสี่ทุ่มเนาะ อย่าบูลลี่ชุดนอนนะคะ เพราะวันนี้เราเปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดื่มออร่าวันนี้ ตอนนี้ก็คือตีหนึ่งครึ่งแล้วนะ มันยังไม่เป็นถึงไหนเลยนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้จบที่แบบสี่ขวดแน่เลยอ่ะ เออ เอาเป็นว่าเนี่ยคือขวดที่สี่ แต่ตอนนี้มันตีหนึ่งครึ่งแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะจิบไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ จะหมดแล้ว ขวดแรกของวันที่หกนะคะ นี่เลย ตอนเจ็ดโมงขวัญเพิ่งตื่นค่ะ นี่คือขวดที่สามของวันนี้แล้วนะคะ จะหมดแล้วเหลืออีกขวดเดียวก็จะครบวันนี้แล้วนะคะ นี่ก็กำลังจัดของเรียงเข้าตู้แล้วนะคะ จ้าต่อไปนี้เราจะได้กินน้ำออร่าเย็นๆแล้วนะคะ นี่เพิ่งได้ตู้เย็นมาเลย ขวดสุดท้ายของวันนี้นะคะ ตอนเที่ยงคืนอีกแล้ว เพิ่งกลับถึงบ้านเลยนะคะ อ่านะ เปลี่ยนชุดนอนแล้วนะคะ Good morning นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นวันที่เจ็ดนะคะ ที่เราจะมาดื่มน้ำออร่านะคะ สี่ขวดนะคะ เมื่อคืนขวัญเผลอหลับไปนะคะ แต่ว่าก็กินน้ำเหลือประมาณแบบนี้เท่านี้นะคะ อันนี้เรามาเริ่มขวดใหม่กันเลย เพราะว่าเมื่อเช้าก็กินที่เหลือไปแล้วนะคะ วันนี้ถือว่ากินหมดไวเพราะว่าอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยทุกคน แล้วก็กินข้าวที่บ้านนะคะ ขวดสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ Challenge เจ็ด วันในการดื่มน้ำออร่านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งนะคะขวดสุดท้ายแล้ว
ก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ Challenge นะคะ ดื่มน้ำแร่ AURA เจ็ด วันค่ะทุกคนบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบตอนแรกคิดว่าจะทำยาก แต่ด้วยความกินง่ายของ AURA ขวัญเลยรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วทำให้รู้สึกว่าการกินน้ำเปล่ามันก็สดชื่นได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขวัญมาสรุปให้ฟังนะคะว่าหลังจากที่กินน้ำวันละสองลิตรติดกัน เจ็ด วันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อย่างแรกเลยที่รู้สึกได้ชัดเจนที่สุดนะคะ คือปากแห้งน้อยลงทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำในผิวอะมันมีเยอะขึ้นด้วยนะคะ แล้วการที่เราอะจิบน้ำบ่อยๆตลอดทั้งวันมันก็เลยทำให้ปากของเราเนี่ยไม่ได้แห้งผากนะคะ ปกติเวลาปากแห้งขวัญก็จะชอบเลียปากอย่างเงี้ย แต่พอปากแห้งน้อยลงขวัญก็เลียปากน้อยลงนะคะทำให้ปากอะดูสุขภาพดีขึ้นมากนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ คือสีของปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นมากจากปกติมันก็จะแบบเหลืองมากหน่อยเพราะว่าขวัญกินน้ำน้อยใช่ปะคะ สีของแบบปัสสาวะก็ดีมากขึ้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งข้อสามนะคะ คือผิวตัวขวัญอะจากปกติอะมันจะรู้สึกว่ามันแห้งมากแบบทาครีมบางทีเราขี้เกียจทาหนาๆใช่ปะครีมอะขวัญก็จะทาโลชั่นบางๆ แต่พอช่วงที่มากินน้ำได้สักประมาณวันที่ห้าที่หกอะจะเริ่มรู้สึกชัดเลยว่าผิวอะมันเหมือนมันอิ่มน้ำมากขึ้น มันเหมือนมันแห้งน้อยลงเวลาที่เราแบบทาโลชั่นตัวเดิม รู้สึกว่าแบบเวลาที่เราขยับตัวไปมาบนเตียง รู้สึกว่าผิวอะไม่ค่อยเจ็บ ไม่ค่อยแครกไม่ค่อยแห้งนะคะ คือผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ข้อสี่นะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ขวัญสังเกตได้คืออันนี้ไม่ใช่เรื่องของแบบผิวหรือสุขภาพอะไรนะคะ แต่มันรู้สึกว่าแบบระหว่างวันอะขวัญสดชื่นมากขึ้น ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่ปกติจะชอบกินน้ำหวานเยอะๆใช่ปะแล้วมันจะเพลียขวัญจะรู้สึกว่าเราเพลียแล้วก็จะต้องกินน้ำหวานนะคะ แต่พอเรามากินน้ำแร่ AURA แทนก็รู้สึกว่าเหมือนมันกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น มีความแบบสดชื่นมากขึ้น ไม่ค่อยแบบตื้อๆหัวอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่รู้สึกได้ในเจ็ดวันนะคะก็สำหรับขวัญนะคะก็อยากจะไปแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปพกนะคะน้ำดื่มติดตัวไว้เลยโดยเฉพาะน้ำแร่ AURA นะคะ เพราะว่าเขามีแบบประโยชน์เยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายองค์รวมนะคะ แล้วก็เรื่องของแบบความเพลียอะไรอย่างเงี้ยขวัญรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นมากแล้วมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ดื่มง่ายสุดๆยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะคะ แต่ว่าไม่แช่เย็นก็กินได้เหมือนกันพิสูจน์มาแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ทุกคนไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ